โอเคตอนนี้ขออนุญาตลากลับนะครับ
เออไม่มี
ไป
แก้มบ่แดง
ไปไปพี่วันมาดีครับผมสวัสดีครับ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 
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับเยี่ยมสวัสดีครับ ไปเราขึ้นรถกัน เดินทางไปเดินทางกลับแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดินทางกลับแล้ว
ครับ
แล้วโอเคเห็นไหมครับ เราจะได้เดินทางกลับแล้ว จะพาทีมงานจากเขมรข้ามข้ามประเทศละ ต้องไปเท่าเดียว
เอาเลือกเอาโลด เลือกเอาโลด เลือกเอาโลด
ไม่ได้ไม่ได้เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวไปอีกเอาความกว้าง อ่า เอาเอาสวนความกว้างอ่ะ
พี่เรียกมา
อ่ะ อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม อ่าอีกเด้อหนึ่งเอาเฮ้ในแม่ละรวยในแม่ละหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเฮครับ
เฮ้
รวยครับเยี่ยม
รวย
วันนี้กำลังเดินทางกลับไปที่ฟาร์มอุดรธานี วันนี้วันนี้แปด ยนหกสาม มาได้มาเยี่ยมสวนพี่ประหยัดพี่หนูหินพี่วันพี่เล็ก โกโก้สองปีนะครับ
แต่ว่าบ่โดนใบงี้
อภิวัน ไปเราไปดูต้น
ครับ
ลูกลูกใหญ่ๆอยู่ตรงไหนมั่ง
มา อยู่ข้างล่างทางนี้ครับทางนี้มา
ไป
ต้นไหนมีตอจะไปเด้อ
ไปเรา เอาต้นที่มีต่ออันดับแรกก่อน
ราคาเป็นหนีตัว ค่าน้ำ
ป่านี้นะครับกับป่าที่เมื่อกี้เป็นพี่น้องกันนะครับเป็นญาติกัน โอ้นี่ไงต้นนี้ก็สวยพี่วัน ต้นนี้ก็ดกเห็นไหม ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้ของลุงแม่
ยาวเลยเนี่ย
ดูดูที่สวนขนาดไหนแล้ว
มันไม่มีน้ำเนี่ย
ครับ
มันจะไปแล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับ
จะมันจะไปแล้วมัน ต้องมีน้ำ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วพวกนี้ เจ๊ง ชี้ไงแก นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือชุมพรหนึ่งนะครับนี่ชุมพรหนึ่ง ชุมพรหนึ่งก้นแหลมยาวชุมพรหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะหนึ่งนะพี่วันเนาะ ชุมพรหนึ่ง ดูนะครับ
ต้นน้อยนักมาก
ดู ดูครับแม่ดูนี่ยังมีนี่นี่นี่เลย
อ๋อมันจะไปแล้ว
นี่ยังมาเลยครับไปทั่วครับไปทั่วเลยนะครับ ต้นนี้นะครับดูมาดูต้นนี้ แม่มาดูต้นนี้สิเห็นไหม หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้คือหนึ่ง ชุมพรหนึ่ง ยาวลูกยาว ชุมพรหนึ่งนะครับจะอยู่ประมาณถ้าดูแลดีน้ำดีครับประมาณโลหกขีดได้นะครับต่อลูกนะครับ ยาวใหญ่นะครับถูกต้อง
คนละท่านบอกก็ส่วนนั่น
เอ่ออ่าพันธุ์เดียวกัน แต่มาจะมี ชุมพรสองมาแจมด้วย มาครับมา มันมันเริ่มประมาณนี้ครับ กลมกลมเป็นสอง
แล้วแทนมาแล้วนะ
นะครับนี่คือ
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
ชุมพรสองนะครับ
มันเหี่ยว
ถูกต้องครับ
ไปปลูกไว้พี่จักไร ดินว่างหลายน่ะ
ตอนนี้กำลังจะพาทีมงานไปดูสวนของพี่ พี่เล็กนะครับ เอ่อของขออนุญาตเต็มมากเลยเต็มมากๆจริง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเหรอ เยี่ยมครับ วันที่แปดพยสองห้าหกสามนะครับ เราพาทีมงานจาก เจพรนะครับ ภูเทวา มาดูสวนโกโก้ของพี่นุหินนะครับปลูก หนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ว่าเป็น มาเป็นผลยังไงนะครับ ก็พามาดูนะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เจ้าภาพเตรียมรอรับเรียบร้อยแล้ว พี่ประหยัดนะครับ สวัสดีครับผมพี่ประหยัดนี่พี่ประหยัดพี่นุหินมาเลยครับ พี่ประหยัดพี่นุหินนะครับมาเยี่ยมสวนโกโก้จากเจพรบึงกาฬ ได้ยินข่าวว่า ตัดนิ้วเท้าด้านขวาสองนิ้ว ทีมงานจากบึงกาฬโซ่พิสัยพรเจริญครับเชิญครับนี่ครับ พี่นุหินแล้วก็พี่ประหยัดนะครับที่ผู้ที่ไปดูแล สวนโกโก้จากมาเลเซียมาแล้วสิบห้าปีนะครับ ครับ คุณนายร้อนมาก มา ไม่เราเราไม่ได้แจ้งมาอีกต่างหาก อันนี้ทีมงานจาก จากพรเจริญเนาะ กำลัง happy กันมาก
มาเบิ่งต้นพี่นะค่ะต้นพี่ดกค่ะดก
มาครับมาเชิญเลยต้นข้างหน้าเลยมา
น่าจะพี่ละหน่อย
ไปเที่ยวพี่น้อง มาครับมาเนี่ยไหม
ดอกจับแต่หัก หอดงามไหม
ถูกต้องครับต้นนี้ดูต้นนี้ครับเนี่ยลูกใหญ่ เนี่ยเริ่มใหญ่แล้วเริ่มโตแล้วนะครับ ต้องมีน้ำนะครับต้องมีน้ำเนาะต้องมีน้ำให้มีน้ำอย่าเพิ่งทำ โอ้ต้นใหญ่มาก มาอาจารย์มาดูเขาหน่อย มาหน้าฝ่ายมาดูหน่อยดู
เก็บได้บ่
อ๋อถามมันเหลียงมันไม่น้อยเหลียงอยู่ตัว
เมื่อไรก็เอาไป เมื่อนั้นเขาไป
จากของพี่สวนพี่ประหยัดพี่หนุ่มเห็นนะครับ อันนี้ประมาณสองปีแล้วต้นนี้ ลูกดกมากเลย มาครับขวัญยังเล็กอยู่
อันนั้นปีนึงแล้วก็
อันอันอันปีสองลูก
มาครับมา
มาถ่ายต้น
มาเลยมาเลย
ต้นนั่นต้น
อันนี้ มันถือว่ามันโดกนะแม่เนาะ
มาถ่ายเอาต้นนี้นะ อ้วนต้นร้านเนี่ย
ทีมงานจากบึงกาฬโซ่พิสัยพรเจริญนะครับ โอ้ก็ดกเหมือนกัน
เอานะจ้าเอาเด้อเอาบักกุ้งหลายอยู่เอาไปตามจ้า
พี่หนุ่มเห็น
มาจังไหนเดียว
ลูกลูกลูกนี้ขอหน่อย
จ้าเอาเอาเลย
เอาเด็ดเลยเด็ดเลย
ลูกเหลือง จ้า
เด็ดมาเลย
ได้บ่ค่ะ
ดูหน้าตาคนที่ขอโคตรนะครับ
แต่ว่ามันบ่ทันสมบูรณ์ค่ะปานใดเนาะยายจังหน่วยเลย
จ้า มันยังต้นน้อยอยู่จ้า
ยายจังหน่วย
หมดแล้วหมดแล้วอันนี้ลูกเดียวลูกเดียว
ได้อยู่ลูกเดียว ต้นนี้จะเป็นอีหยังคือโพดคือโพด เอ้ย นี่คืออะไรทำไมดกจังเลย
โอ้สุดยอดมาก
เอาปุ๋ยขี้จิ้ง